อ่ะทีนี้หนังสือทุกคนคงเตรียมมาแล้ว
เตรียมแล้ว
อ่ะทีนี้หนังสือทุกคนคงเตรียมมาแล้วทีนี้เราวันนี้เราจะขึ้นกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองน้องเปิดที่หน้ายี่สิบสองรอไว้ได้เลยก็คือในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ทีนี้ถามว่าเมื่อคาบที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนกันไปเนี่ยเราเก็บคะแนนตัวชี้วัดไปกี่ตัวชี้วัดจำได้ไหมของบทที่หนึ่งสองตัวชี้วัดใช่ไหม
สองไหมครับ
อ่าสองตัวชี้วัดใช่ไหมของบทที่หนึ่งเพราะฉะนั้นของบทที่สองเนี่ยเราจะเก็บอยู่หนึ่งตัวชี้วัดก็คือตัวชี้วัดที่มาตรฐานที่สอง
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหกเรื่องก็คือระบุปัญหาในการจัดองค์ประกอบศิลป์และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของตนเองและบอกวิธีปรับปรุงให้ดีขึ้นอันนี้คือตัวชี้วัดที่เราจะเก็บคะแนนของหน่วยการเรียนรู้ที่สองคุณครูก็เลยตัดใบงานออกไปให้น้องน้องก็เลยไม่ต้องทำใบงานนะแต่ว่าเดี๋ยวอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วก็จากประสบการณ์ที่น้องทุกคนคงจะได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่หนึ่งไปแล้วว่ามันจะบอกคะแนนเรามาเลยถูกไหมน้องทำเสร็จแล้วน้องจะรู้เลยว่าน้องทำทำแบบฝึกหัดบทที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยน้องได้คะแนนกี่คะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยในบทที่สองเนี่ยขอให้พวกเราตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ดีด้วยเพราะเราไม่ได้มีคะแนนของใบงานมาช่วยมันมีคะแนนจากแบบฝึกหัดอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครทำได้สิบก็ได้สิบเลยใครทำได้สองก็ได้สองเลยเราไม่มีเวลามา <coughs> เราไม่ได้มีเวลาหาเวลามาให้น้องนั่งสอบซ่อมอยู่เพราะฉะนั้นพยายามทำให้คะแนนให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าคะแนนมันไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านตัวชี้วัดตัวนี้เนี่ยคุณครูก็ต้องหาอย่างอื่นให้น้องทำอีกเพื่อทำยังไงก็ได้ให้เราผ่านตัวชี้วัดตัวนี้ให้ได้เนาะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยทำแบบฝึกหัดให้ได้คะแนนเยอะๆเพราะคุณครูก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้น้องเปิดหนังสืออยู่แล้วน้องเปิดหนังสือดูได้ณขณะทำแบบฝึกหัดออนไลน์และแบบฝึกหัดออนไลน์ก็ไม่ได้จับเวลาด้วยเพราะฉะนั้นตั้งใจทำแบบฝึกหัดนิดนึงนะเพราะมีคะแนนคะแนนเป็นของใครคะแนนก็เป็นของนักเรียนเองอ่ะทีนี้เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ของบทที่สองก็คือในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆแล้วก็คือปัญหาในการสื่อความหมายกับปัญหาในการจัดองค์ประกอบทำไมถึงเขาถึงใช้คำว่าปัญหาเอาง่ายๆเลยบทที่สองเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ว่าในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ในเรียนเรียนสาระทัศนศิลป์เนี่ยในวิชาศิลปะเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าการวาดภาพหรือการสื่อความหมายภาพออกมาแต่ละภาพเนี่ยเราจะมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างที่เป็นปัญหาหลักๆในการในการสร้างภาพขึ้นมาทีนี้ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่าน้องจำได้ไหมที่คุณครูบอกว่าอ่านสมมติคุณครูน้องดวงน้องดูจอที่มีมีคุณครูอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณครูนั่งอยู่ตรงนี้น้องมองมาจากจอน้องจะเห็นว่าโต๊ะที่อยู่ด้านหลังคุณครูเนี่ยตรงที่เพื่อนนั่งอยู่เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าด้านหลังอันนี้คือการรับรู้จังหวะในงานทัศนศิลป์ของของของชั่วโมงที่หนึ่งจำได้ใช่ไหมจำได้ไหมครับ สกุลศักดิ์จำได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับทีนี้วันนี้เราก็จะมาดูเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาบอกแล้วนะเราสัญญากันแล้วว่าวันนี้เราไม่มีใบงานให้เรามีแต่แบบฝึกหัดอย่างเดียวแต่ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังเนื้อหาและทำความเข้าใจเนื้อหาไปพร้อมๆกัน อ่ะทีนี้เราลองดูซิว่า อันนี้เป็นจุดประกายความคิดว่าถ้าให้นักเรียนเลือกลบสิ่งที่อยู่ในภาพนี้หนึ่งอย่างจงเลือกลบสิ่งใดและจะวาดสิ่งใดเพิ่มเติมทีเนี้ยคุณครูบอกคุณครูให้น้องสังเกตว่าภาพภาพนี้เนี่ยอะไรที่มันมันไม่สมบูรณ์อยู่หนึ่งก็คือถ้าน้องเห็นลักษณะการเกาะต้นไม้ของนก นกมันจะเกาะต้นไม้แบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เออไม่ได้มันไม่ใช่
ไม่ได้ครับ
มันไม่ใช่จิ้งจกใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแกมันถึงจะเกาะต้นไม้อันนี้อันนี้ก็สื่อคือสื่อความหมายให้เห็นว่าภาพอันนี้ไม่สื่อความหมายแล้วว่าภาพมันไม่มีความสมจริงและในอันนี้ทีนี้อันที่สองถามว่าน้องเห็นขนาดของตัวคนไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
อ่ะทีนี้น้องเห็นขนาดของประตูบ้านไหม
เห็นครับ
เออถามว่าคนคนเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไหมนั่นน่ะ
เห็นครับ อะไรนะครับ
คนน่ะกับบ้านเนี่ยสามารถเข้าคนเนี่ยสามารถเข้าทางประตูบ้านได้ไหมดูจากตัวคนกับดูจากขนาดของประตูบ้านแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับได้ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนใหญ่กว่า
การการ การวาดภาพเนี่ยเราก็ต้องดูถึงหลักความเป็นจริงด้วยนอกจากการเกาะต้นไม้ของนกแล้วลักษณะของตัวคนแล้วเนี่ยเออคนมันจะเข้าบ้านได้ไหมเราต้องมีการกำหนดขนาดของสิ่งต่างๆในภาพเนี่ยการจัดองค์ประกอบต่างๆของสิ่งในภาพเนี่ย ให้มันมีความสมจริงด้วย นะแล้วก็ดอกไม้เห็นไหมดอกไม้มีขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าเราเราเราจะก่อนที่เราจะวาดภาพระบายสีของภาพเนี่ยเราจะต้องกำหนดขนาดของภาพองค์ประกอบของภาพเอกภาพของภาพทุกอย่างเนี่ยจุดเด่นของภาพเนี่ยให้มันเกิดความสมจริงมากที่สุดในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ทีนี้เรามาดูปัญหาปัญหาแรกก็คือเกี่ยวกับปัญหาในด้านสื่อความหมายเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าปัญหามันมีสองอย่างก็คือปัญหาในด้านสื่อความหมายกับปัญหาในการจัดองค์ประกอบในการจัดองค์ประกอบเนี่ยมันจะมีหัวข้อเยอะหน่อยแต่ในเรื่องของการสื่อความหมายเนี่ยมันจะมีอยู่อันเดียวทีนี้เราเรามาดูซิว่าปัญหาในการสื่อความหมายมันเป็นยังไงถ้าเราดูภาพ ภาพภาพนี้เนี่ยภาพภาพที่ในจอเราแล้วก็ใน
หายไปครับ
ว่าไงนะครับภูวพงศ์
ต้นไม้ครับ
อ่าต้นไม้ต้นไม้เป็นยังไงครับ
หายไปครับครู
ไม่มีใบครับ
อ่าต้นไม้มันโดนตัดใช่ไหม
หายครับ ต้นไม้หาย
อ่าเข้าใจว่าต้นไม้มันหายไปเพราะน้องมองว่าภาพนี้เนี่ยมันสื่อความหมายยังไงที่ที่เขาบอกว่าภาพภาพภาพนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อความหมายเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งทีนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังเลยนะ หนึ่งที่เราสังเกตเห็นว่าต้นไม้มันโดนตัดเนี่ยเพราะจริงๆแล้วภาพภาพเนี้ยผู้วาดเนี่ยเขาอยากจะสื่อให้เห็นว่าภาพภาพนี้เป็นภาพที่มีภาวะโลกร้อนภาพภาพนี้เป็นป่าไม้ที่มีความร้อนมีความที่ไม่อุดมสมบูรณ์แต่มันขัดแย้งกับ ลักษณะของอะไรในภาพนี้ตอนนี้ที่มันขัดแย้งกับการโดนตัดต้นไม้
ป่ากับแล้วก็น้ำครับ
โอเคน้องเห็นแล้วเห็นไหมว่าภาพนี้มันโดนตัดต้นไม้ทำลายป่าโอเคอันนี้มันถูกต้องและที่มันจะสื่อความหมายว่าป่าไม้อันนี้แห้งแล้งป่าไม้อันนี้โดนภาวะโลกร้อนแต่มันขัดแย้งกับสัตว์เห็นไหมน้องบอกว่าสัตว์มีจำนวนเยอะแยะมากมายเลยสัตว์มีความทำให้ภาพภาพนี้เห็นว่าป่าไม้อันนี้มันอุดมสมบูรณ์เอ๊ะแต่ป่าไม้มันโดนตัดตกลงมันจะสื่อความหมายว่าป่าไม้มันแห้งแล้งหรือป่าไม้มันจะอุดมสมบูรณ์กันแน่ดูจากลำธารเป็นไงก็มีความอุดมสมบูรณ์อีกเอาแล้วตกลงภาพนี้เนี่ยเราจะสื่อความหมายว่ามันแห้งแล้งมันอยู่ในภาวะโลกร้อนหรือมันอุดมสมบูรณ์กันแน่ มันก็ขัดแย้งกันไปหมดอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้จากภาพนี้ก็คือเรื่องของการใช้สี ถูกต้องไหม ถ้าเราจะสื่อความหมายให้เห็นว่าภาพภาพนี้เนี่ยมีความแห้งแล้งเราต้องใช้สีโทนอะไร
ครับ
สีโทนอะไรหรือสีวรรณะอะไร
มันน่าอุ่นครับ
อ่าวรรณะอุ่นหรือสีโทนร้อนใช่ไหมต้องเป็นสีโทนน้ำตาลสีส้มสีแดงพวกเนี้ยทำให้ป่ามันดูมีความเป็นอยู่ในภาวะโลกร้อนมีความแห้งแล้งแต่ตอนนี้ยังมีสีฟ้าปรากฏอยู่ยังมีสีเขียวปรากฏอยู่ด้วยทำให้เห็นว่าภาพภาพนี้เนี่ยไม่รู้ตกลงว่าผู้วาดคนที่วาดคนที่ระบายสีเนี่ยเขาอยากจะสื่อความหมายให้เห็นว่าภาพมันอุดมสมบูรณ์หรือภาพมันแห้งแล้งกันแน่มันก็เลยทำให้ภาพมัน
และก็ป่าข้างหลังด้วยครับมี
อ่าใช่ครับมันก็เลยมันก็เลยไม่ไม่ทราบว่าตกลงว่าจะสื่อความหมายว่ามันแห้งแล้งหรือมันอุดมสมบูรณ์กันแน่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ไขภาพนี้เนี่ยให้มันสื่อความหมายให้ตรงกับความหมายที่เขาบอกว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยเราจะต้องแก้ไขในจุดใดบ้างอันที่หนึ่งก็คือ
เอาสัตว์ออกไปไหมครับ
ลำธาร ลำธารต้องเป็นยังไง
ให้น้ำน้อยกว่านี้
เออน้ำน้อยกว่านี้หรือน้ำแห้งไปเลยถูกไหมอันที่สอง
ครับ
สัตว์สัตว์ต้องเป็นยังไง
สัตว์ออกไปเอาสัตว์ออกไป
อ่ะเอาสัตว์ออกไปหรือถามว่ามีสัตว์ได้ไหมมีได้แต่น้องต้องทำให้ลักษณะกายภาพของสัตว์หรือลักษณะตัวของสัตว์เป็นไงเพราะมันไม่มีความอุดมสมบูรณ์มันแห้งแล้งอ่ะสัตว์ต้องผอมหรือไม่น้องสามารถวาดกวางให้เป็นซากที่มีโครงกระดูกที่กวางมันตายแล้วแล้วมีโครงกระดูกเนี้ยได้ไม่ได้
ไม่ได้ ผอมไหมครับผอมรีบ ได้ครับ
ได้ใช่ไหมทำยังไงก็ได้ให้ภาพภาพนี้มันสื่อความหมายว่ามันแห้งแล้งทีนี้อีกอย่างที่เราต้องปรับอีกอย่างก็คือโทนสี อ่าถูกไหมครับ
มีนกไหมครับ
อ่าโทนสีเนี่ยเราต้องปรับด้วยโทนสีให้โทนสีมันอยู่ในสีวรรณะ
อุ่น
อุ่นหรือสีโทนร้อนโอเคทีนี้แสดงว่าพวกเราเนี่ยเห็นภาพภาพนี้แล้วพวกเราวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะต้องแก้ไขภาพภาพนี้ให้สื่อความหมายออกมาในลักษณะไหนอันนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของการสื่อความหมาย
อุ่น
เข้าใจนะทีนี้ถ้าเกิดเข้าใจแล้วเดี๋ยวครูจะข้ามไปหัวข้อที่สองก็คือปัญหาในเรื่องของการจัดองค์ประกอบซึ่งมันจะมีหัวข้อย่อยๆอยู่หลายหัวข้อเลยหัวข้อที่ของเรื่องของปัญหาในการจัดองค์ประกอบก็คือในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง เป็นปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ของเราก็พวกดินสอยางลบสีต่างๆทีนี้เขายกตัวอย่างมาให้เห็นว่าปัญหาในด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยในภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองภาพดอกไม้กับภาพนกเนี่ยด้านซ้ายมือจะเป็นภาพที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมด้านขวามือก็จะเป็นภาพที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้อย่างเหมาะสมทีนี้ในหนังสือมันก็มีตัวอย่างอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสี่น้องก็ดูควบคู่กันไปด้วยได้ ทีนี้เราก็เปรียบเขาก็เปรียบเทียบให้เราเห็นเลยว่าด้านระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย เป็นยังไงภาพแรกที่เป็นภาพดอกไม้เนี่ยในเมื่อเราเขาใช้สีที่ลงสีที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้ภาพอันนี้เนี่ยเป็นยังไงมันดูสวยงามไหม
ลางไหมครับ
สวยงามไหมภาพแรกด้านซ้ายด้านซ้ายก่อน
ไม่สวยครับ
ไม่สวยทำให้ภาพไม่ชัดเจนด้วยทำให้ไม่รู้ว่าไม่มั่นใจในการระบายสีด้วยเห็นไหมว่าระบายสีออกใช้สีไม่ชัดเจนมีการผสมของสีที่ มั่วกันอยู่แต่ทีนี้พอมาดูในด้านขวาด้านขวาเป็นยังไงเขาใช้สีอย่างชัดเจนเขาระบายปีกผีเสื้อเขาระบายกลีบดอกไม้เนี่ยใช้สีอย่างชัดเจนไม่ระบายออกไม่ระบายล้นทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดและก็สมบูรณ์มากขึ้นทีนี้ภาพล่างที่เป็นภาพนกเนี่ยมันเป็นปัญหาในการเลือกใช้ปากกาปากกาตัดเส้นหรือปากกาในการลากเส้นที่มีหัวขนาดใหญ่เกินไปภาพแรกก็จะทำให้เห็นว่ามันไม่สวยงามดูเลอะเทอะส่วนเวลาเราใช้ปากกาที่มีขนาดหัวที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นทางทางภาพขวาอันนี้ก็เป็นปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงาน ทีนี้หัวข้อที่สองในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการใช้ เมื่อกี้ในเรื่องของสื่อความหมายไปแล้วอันนี้เป็นหัวข้อที่สองของปัญหา ปัญหาไหน ปัญหาในการจัดองค์ประกอบหัวข้อที่สองก็คือปัญหาด้านการวาดเส้น <coughs> การวาดเส้นเป็นยังไงเอ่ย ด้านซ้ายภาพวาดด้วยเส้นที่ไม่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหว ทำให้ภาพสื่อความหมายรู้สึกน้อยไปเห็นไหมเขาเขาวาดเขาวาดลากเส้นแบบทื่อๆเขาไม่มีการวาดโค้งให้เยอะเกสรให้มีความชัดเจนปีกของผีเสื้อมีการขีดเส้นเพิ่มเติมให้เห็นว่าอ่ะ ผีเสื้อกำลังบินอยู่เพราะฉะนั้นภาพซ้ายกับภาพขวาเนี่ยมันก็เลยแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของปัญหาด้านการวาดเส้น หัวข้อที่สองแล้วนะในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ หัวข้อที่สามปัญหาด้านการใช้สีเป็นยังไงปัญหาด้านการใช้สีถ้าเราดูอันบนภาพที่เลือกใช้สีไม่เหมาะสมเพราะว่าภาพภาพนี้เนี่ยเขาใช้สีในโทนเดียวกันทั้งหมดเลย ผลงานที่มีปัญหาในการใช้สีโทนเดียวกันเห็นไหมเขาบอกว่าใช้สีโทนเดียวกันก็คือส่วนมากจะเป็นสีโทนร้อนสีวรรณอุ่น โดยสีมีความเข้มในทุกส่วนทำให้ภาพเนี่ยเกิดแข่งกันไม่มีจุดเด่นของภาพเราอาจจะเห็นแล้วว่าโอเคแต่การดอกไม้มันคือจุดเด่นของภาพแต่ด้วยการใช้สีเนี่ยมันทำให้ภาพเนี้ยไม่เด่น แต่พอเรามาดูภาพล่างเนี่ยภาพด้านล่างก็คือภาพที่เลือกใช้สีได้เหมาะสมก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าลักษณะของต้นสนเนี่ยมีการไล่สีจากลำต้นเห็นไหมลำต้นแล้วก็ก็มีการไล่สีให้เห็นชัดเจนว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนใช้สีโทนที่มันเหมาะสมกับภาพมีท้องฟ้ามีลำธารที่ชัดเจนภาพที่มีการใช้สีที่ดีจะทำให้ภาพสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ผู้วาดต้องการได้เพราะสีเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยแสดงความรู้สึกให้กับภาพ ใช่ไม่ใช่ เวลาน้องเห็นภาพที่ความมีความสวยงาม มันก็ต้องมีองค์ประกอบของการลงสีด้วยเราจะเห็นว่าภาพนั้นสวยภาพนี้ไม่สวยเนี่ยสีเป็นองค์ประกอบสำคัญเลย ทีนี้ปัญหาด้านที่สี่ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบก็คือปัญหาด้านเอกภาพทำไมถึงต้องมีปัญหาด้านเอกภาพเขาบอกว่าการวาดภาพที่ขาดเอกภาพ ก็คือความหมายของมันก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้องค์ประกอบในภาพเนี่ยกระจัดกระจายน้องดูในภาพทางด้านซ้ายเห็นไหมว่าเรือลำนึงก็หันไปทางซ้ายเรืออีกลำนึงก็หันไปทางขวาซึ่งตามความเป็นจริงแล้วน้ำมันต้องไหลไปทางเดียวกันไหม
ต้องไหลไปทางเดียวกันครับน้ำมาจากข้างบนครับ
เออมันต้องไหลไปทางเดียวกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูเรื่องของเอกภาพด้วยภาพที่ดีควรมีเอกภาพคือมีการรวมตัวไม่แตกแยกออกจากกันเมื่อดูแล้วเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันดูเป็นภาพเดียวกันอย่างเช่นภาพทางด้านขวาเนี่ยเขาแก้ไขภาพให้มันมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภาพมันก็เลยมีความเป็นเอกภาพ ต่อไปปัญหาที่ห้าก็คือปัญหาด้านความสมดุลอ่ะอันนี้เหมือนภาพแรกที่เรายกตัวอย่างเลยเหมือนภาพนี้เลย เรื่องความสมดุลที่ครูบอกว่าก่อนที่น้องจะวาดภาพระบายสีเนี่ยต้องดูว่าเป็นยังไงนกเกาะต้นไม้แบบนั้นได้ไหมลักษณะของบ้านกับคนเนี่ยคนสามารถเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไหมเนี่ยดอกไม้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ดอกไม้เนี่ยใหญ่กว่าคนแล้วอย่างเงี้ยเราต้องจัด ความสมดุลของภาพให้มันเกิดความชัดเจน
นกนกนกจะใหญ่กว่าพระอาทิตย์แล้วครับมิตร
เออใช่ครับ ภาพไม่เหมาะสมกับพื้นที่รูปบ้านมีขนาดเล็กวางรูปต้นไม้และคนเอียงทางขวาเกินไปเห็นไหมน้องจะเห็นว่าภาพภาพนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยภาพเนี่ยจะอยู่ทางชิดไปทางขวาทั้งหมดเลยซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะว่างๆหน่อยมีแค่ภูเขา ทีนี้ภาพที่มีความสมดุลเป็นยังไงเห็นไหมเขาจัดองค์ประกอบของภาพทั้งด้านซ้ายและด้านขวามีความสมดุลกัน เราก็จะเห็นชัดเจนว่าอ่าดอกไม้ต้นดอกไม้ดอกนี้อยู่ใกล้เราดอกไม้นี้อยู่ไกลออกไป การจัดวางภาพด้านซ้ายด้านขวามีความสมดุลกันทำให้ภาพที่ออกมามีความสมบูรณ์สวยงาม ต่อไปปัญหาที่หกปัญหาด้านจุดเด่นของภาพภาพที่ไม่มีจุดเด่นในภาพเลยก็คือเห็นไหมผลของส้ม เขาใช้สีเดียวกันทั้งหมดลักษณะ เท่ากันทั้งหมดอยู่ในตะกร้าเดียวกันทั้งหมดภาพนี้ใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงเหมือนกันทั้งภาพทำให้ภาพไม่มีจุดเด่นส่วนภาพทางด้านขวาเนี่ยเขาเลือกที่จะวาดภาพต้นสนให้มีลักษณะแตกต่างออกไปหนึ่งต้นเพราะทำให้จะได้เห็นว่าต้นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีลักษณะเด่นกว่าต้นอื่นและสีที่ลงสีไปเนี่ยก็เป็นสีเขียวที่แตกต่างจากต้นอื่น ทำให้ภาพนี้เกิดต้นสนที่มีความจุดเด่นของภาพ ภาพต้นสน มีจุดเด่นที่ต้นสนตรงกลางเพราะมีรูปทรงและสีแตกต่างจากต้นอื่นการสร้างจุดเด่นด้วยขนาดสีหรือรูปทรงก็ช่วยสร้างความน่าสนใจในภาพได้ อีกภาพหนึ่งก็คือภาพปลาในทะเลมีสีเป็นส่วนสำคัญการใช้สีที่ต่างไปจากสีโดยรวมของภาพจะทำให้ภาพดูเด่นขึ้น เห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะใช้สีชมพู ในภาพภาพปลาเนี่ยแต่จะมีปลาอยู่ตัวนึงที่มีสีเหลืองเด่นเลยทำให้ภาพนี้เกิดจุดเด่นของภาพขึ้นมา ทีนี้เนี่ยสรุปง่ายๆเลยเห็นไหมว่าเราเนื้อหาของบทบทนี้เนี่ยมันมีหัวข้อหลักๆอยู่แค่สองหัวข้อใหญ่ก็คือหนึ่งปัญหาในเรื่องของการสื่อความหมายที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าป่ามันไม่สื่อความหมายในไม่รู้ว่าป่ามันจะแห้งแล้งหรือป่ามันจะอุดมสมบูรณ์กันแน่อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการสื่อความหมายด้วยว่าเราต้องกำหนดเรื่องราวที่ต้องนำเสนอเลือกใช้สีที่สอดคล้องกับเรื่องราวด้วยทีนี้ปัญหาที่สองก็คือปัญหาในเรื่องของการจัดองค์ประกอบซึ่งมีปัญหาอยู่เมื่อกี้ทั้งหมดอยู่หกปัญหาหนึ่งก็คือการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงานสองการวาดเส้นสามด้านการใช้สีสี่ด้านเอกภาพห้าด้านความสมบูรณ์และสุดท้ายเรื่องของจุดเด่นของภาพอันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของการจัดองค์ประกอบของภาพด้วยเวลาวาดภาพ เนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็มีอยู่ประมาณนี้ทีนี้มีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหา ของ ทั้งสองปัญหาบ้างปัญหาในการสื่อความหมายกับปัญหาในการจัดองค์ประกอบมีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่ครับ
อ้าวครัวโปงไม่มีเลยเหรอมีคนอื่นจะอยากจะถามไหม ส่วนแบบทดสอบเนี่ยเดี๋ยวคุณครูให้น้องทำเป็นออนไลน์เหมือนเดิม โอเคไหมครับ ดีๆสิครับ ทีนี้น้องดูว่า
ทำแล้ว
ตอนนี้เข้าเรียนอยู่สามสิบเอ็ดคนทีนี้คุณครูขอก่อนที่เราจะ เสร็จสิ้นชั่วโมงนี้เนี่ยคุณครูขอถามนิดนึงว่าทั้งสามสิบเอ็ดคนตอนนี้เนี่ยมีใครยังไม่ได้ส่งแบบทดสอบออนไลน์ของบทที่หนึ่งบ้างมีไหม มีใครยังไม่ได้ส่งแบบทดสอบออนไลน์ของบทที่หนึ่งบ้าง คงไม่มีนะ มีไม่มี
ดูได้ ก็บอกครูดิว่ายังไม่ส่ง
ใครยังไม่ได้ส่งบอกได้เลยให้คุณครูให้ส่งได้วันนี้อีกวันหนึ่งนะ
ยังไม่ได้ส่งเดียผู้
โอเคน้องทำวันนี้แล้วส่งวันนี้เลยเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ลิงก์คงจะมีแล้วในไลน์กลุ่มน้องรีบทำรีบทำภายในวันนี้จะไม่โดนตัดคะแนนทั้งในส่วนของ
ครับ ส่งกันถึงนะครับครู
ในส่วนของแบบฝึกหัดออนไลน์แล้วก็ในส่วนของ ใบงานด้วยทั้งสองอย่างให้น้องส่งภายในวันนี้น้องจะไม่โดนตัดคะแนนแต่ถ้าส่งหลังจากวันนี้ส่งได้แต่ครูขอตัดคะแนนให้คะแนนเพื่อนคนที่เขาส่งก่อนได้คะแนนเยอะนิดนึง
มีครับใบงานกี่คะแนนเหรอครับ
ใบงานสิบครับแล้วก็แบบหัดท้ายบทอีกสิบ
ครับผมได้สิบห้าครับ
แล้วก็เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้คุณครูจะรายงานความคืบหน้าไปในไลน์กลุ่มให้นะว่าใครที่ส่งแล้วใครที่ยังไม่ส่งทีเผื่อมีอะไรตกหล่นน้องจะได้บอกคุณครูได้ว่า
น่าจะได้สิบห้าครับ
อ่า
อ่ะสมมติฟ้าใสบอกว่าหนูส่งไปแล้วนะคะแต่คุณครูยังไม่ได้เช็คให้อย่างเงี้ยน้องก็จะได้ตรวจสอบได้ด้วยว่าอ่ะโอเคคุณครูลืมเช็คคะแนนให้หรือว่าคุณครูยังไม่ได้ตรวจอย่างเงี้ยได้ดูของตัวเองด้วยว่า
ครับ
มิคะ
ว่าส่ง ขา
เลขที่สามสิบแปดส่งไปแล้วมิสเห็นยังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขอตรวจก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูแจ้งไปนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเช็คตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีมีปัญหาอีก
ก็ยังไม่ได้ทำ
ทีนี้มีใครยังไม่ได้เข้ารายกลุ่มของการส่งงานวิชาศิลปะ บ้างมีไหม ถ้ามีเปิดไมค์แล้วบอกตอนนี้เลย มีไหมครับ มีใครยังไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มไหม ส่วนแบบฝึกหัดออนไลน์ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ ไปให้ในกลุ่มพร้อมกับใส่ไว้ให้ใน โน้ตด้วย เพราะคนที่จะมาทำย้อนหลังหรือคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มเนี่ยจะได้ทำย้อนหลังได้ด้วย เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้เลยนะ ลิงก์ของท้ายบทบทที่สองเหมือนเดิม ไม่ต้องรีบทำใช้เวลาทำให้ ให้ดีที่สุดให้ได้คะแนนเยอะที่สุดทำให้ได้สิบคะแนนเต็มเลยยิ่งดี คะแนนเป็นของครูหรือเป็นของน้อง คะแนนเป็นของน้อง เพราะฉะนั้นน้องรักษาสิทธิ์ตัวเองดีๆครูอยากให้คะแนนสิบคะแนนทุกคนเลย ตอนนี้ครูไม่ได้อยากตัดคะแนนใครเลย เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องตั้งใจทำด้วย โอเคไหม อ่ะตอนนี้คุณครูได้ส่งแบบทดสอบท้ายบทของบทที่สองไปให้แล้วทำเป็นการบ้านได้ส่งได้ถึงวันอาทิตย์เหมือนเดิม เดี๋ยวส่งลงไว้ในโน้ตให้ด้วยจะได้ไม่หายไปไหนเนาะ อ่ะทีนี้เนื้อหาของบทที่สองมีใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมส่วนใบงานอย่าลืมส่งภายในวันนี้แบบหัดออนไลน์ของบทที่หนึ่งใครที่ยังไม่ส่งส่งภายในวันนี้ด้วย โอเคไหม ฟ้าใสอาบน้ำหรือยังคะ ยิ้มแสดงว่ายังไม่อาบ
ผมอาบแล้ว
อ้าวครูหนูบอกว่า
อ๋อ
หนูบอกยังไม่อาบแต่หนูลืมเปิดไมค์
อ๋อ
ผมยังไม่อาบ
โอเคทีนี้ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมในเนื้อหาของบทที่สอง
ผมอาบแล้วมิ
มีไหมถ้างั้นเดี๋ยวเวลา
ไม่มี
เวลาที่เหลือถ้าพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่สองแล้วจะได้ไม่ต้องมีงานค้างน้องก็ทำได้เลย ส่วนใครที่โอเคเดี๋ยวรอดูหนังสือก่อนทบทวนหนังสือก่อนแล้วค่อยทำก็ไม่ว่าการทำได้จนถึงวันอาทิตย์นี้
มิส่งอะไรมาให้เหรอครับ
ให้ส่งได้ อะไรนะครับ
มิส่งอะไรมาให้เหรอครับ
ส่งแบบฝึกหัดออนไลน์ไงครับบทที่สองท้ายบทที่สองไงครับ
อ๋อมิได้ทำเลยใช่ไหมครับ
ทำได้เลยครับถ้าพร้อมแต่ถ้ายังไม่พร้อมน้องจะทบทวนในหนังสือก่อนแล้วก็เปิดหรือเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยก็ได้
มิส่งไปที่ไลน์กลุ่มหรือว่า
อะไรนะ
มิส่งไปที่ไลน์กลุ่มไหมอะครับ
ส่งไปแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปทำเลยครับ
โอเคได้ครับจะได้ไม่มีงานค้างเนาะ ไม่ต้องรีบนะตั้งใจทำด้วยทีนี้มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ครับ ผมยังกินข้าวอยู่เลย
โอเคกินไปด้วยได้ไม่ว่ากัน แต่ทีนี้คนอื่นคนอื่นๆที่ไม่ได้พูดเลยเนี่ยมีอะไรจะสอบถามครูเพิ่มเติมไหมหรืออยากจะทักทายอะไรเพิ่มเติมไหม
ปากแดง
ไม่มีแล้วครับ
มีไหมครับไม่มีแล้วหรอคนอื่นมีไหม โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วช่วงนี้เราก็เห็นอยู่ว่ายอดของผู้ป่วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะทุกวันเลยเพราะฉะนั้นทั้งเด็กๆแล้วก็ทั้งผู้ปกครองเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะลูกเป็นห่วงเราจะได้ให้ยอดของจังหวัดสุราษฎร์มันลดลงสักทีเราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนเนาะคิดถึงและอยากให้มาวิ่งเล่นในโรงเรียนและเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่ที่บ้านก็ตั้งใจเรียนทุกวิชามีอะไรก็บอกคุณครูผู้สอนทุกคนได้เลยอันไหนพร้อมอันไหนไม่พร้อมอันไหนอยากได้แบบนั้นอันไหนอยากได้แบบนี้เอาที่นักเรียนพร้อมแต่นักเรียนก็ต้องขยันนิดนึงเพราะอยู่ที่บ้านแล้วก็แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยน้องอย่าสร้างภาระให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มขึ้นนะเพราะว่า
ค่ะ
ท่านก็ต้องดูแลเราทุกคาบทุกวิชาเลยเนี่ยคุณครูก็เห็นใจผู้ปกครองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำเองได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้ก็ต้องช่วยโอเคไหม โอเคไหมเอ่ย ไม่มีเสียงตอบรับจากผู้โดยสารเลย อ่ะถ้างั้นคาบนี้คุณครูก็ขอไว้เนื้อหากับแบบฝึกหัดทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันอังคารหน้าพยายามอย่าขาดเรียนนะศิลปะเพราะเราเจอกันแค่สัปดาห์ละ
ขอบคุณครับคุณครู
โอเคเราเจอกันสัปดาห์หน้านะบ๊ายบาย
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอเรียนคาบที่สองนะ
ทำไมวันนี้ หมดเร็วจังครับ
มันเร็วมากเลยนะ
หรือว่าจะเอาใบงานเพิ่ม
ก็ได้ครับ
อ่ะจริงอ่ะเดี๋ยวส่งไปให้ในกลุ่มถ้างั้น ยังไม่ไปก็ได้ถ้าไม่อยากให้ไปถ้ายังอยากให้อยู่ต่อก็อยู่
ก็เวลายังไม่หมดอ่ะ
ก็เวลายังไม่หมดใช่แต่ว่าเวลาที่เหลือครูให้น้องไปทำแบบหัดไงจะได้ไม่ต้องมีงานค้างดีไหม จะให้ทำไปด้วยแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปด้วยก็ได้ หรือว่าจะไปทำเองหรือว่ายังไง ว่ามาณัชยาว่าไง
อะไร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 
ทำเองได้ใช่ไหม
ได้
โอเคถ้างั้นตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ได้สิบเต็มทุกคนเลยนะ
หนูไม่ได้อยู่กับใคร
ถ้างั้นคุณครู
อ่า
ไว้แค่นี้นะ
ค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีค่ะ บ๊ายบายฟ้าใส
บ๊ายบาย